พี่ดินออกจะดีขนาดนี้ ทำไมคุณนายนาถึงกลัวว่าพี่กับคุณฟ้าจะรักกันนะ ทรายไม่เข้าใจเลย
แต่พี่เข้าใจนะ ความดีอย่างเดียวมันคงไม่พอ พี่กับคุณฟ้าคงไม่เหมาะสมกันจริงๆ ทำไมไม่เจียมตัวตั้งแต่แรกวะ ต่อให้พี่รู้สึกดีกับคุณฟ้าแค่ไหน ตอนสุดท้ายก็ต้องจบลงแบบนี้
แล้วพี่ดินไม่เสียใจเหรอ
เสียใจสิ ถ้าพี่ตอบไม่เสียใจคงโกหก พี่ยอมรับนะ ว่าตอนที่พี่ได้แอบรักคุณฟ้า พี่มีความสุข แต่หลังจากนี้มันคงไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว
พี่ดินจำที่ทรายเคยเล่าให้ฟังได้ไหม ว่าทรายปลื้มรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยอยู่คนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยรู้เลย ว่าทรายแอบชอบเขามานานมาก
จำได้สิ ที่ทรายเคยบอกพี่อะ แต่ พี่ถามทุกครั้งทรายก็ไม่เคยบอกว่าใคร เขาคือใครเหรอ
ผู้ชายคนนั้นน่ะ นั่งอยู่ตรงหน้าทรายตรงนี้แล้วไง
อะไรนะ
พี่ดิน ถ้าตอนนี้หัวใจของพี่ดินยังไม่มีเจ้าของ ทรายขอเข้าไปแทนที่คุณฟ้าได้ไหม ทรายสัญญานะ ว่าถ้าเราได้รักกัน ทรายจะไม่ทำให้พี่ดินต้องเสียใจเลย
ขอบคุณนะ ทรายคือน้องสาวของพี่ และจะไม่มีวันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ทรายเข้าใจพี่นะ พี่ขอโทษ
กะแล้วว่าต้องอกหัก ทรายเข้าใจพี่ดินทุกอย่างแหละ อย่างน้อย ทรายก็สบายใจที่ได้สารภาพความจริงกับพี่ดินสักที จะได้ไม่มีอะไรติดค้างในใจอีก
ทราย พี่มาส่งแค่นี้นะ พี่รู้สึกไม่สบายใจเลยอะทรายโอเคใช่ไหม
ตอนนี้ยังอะ แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ทรายขอโทษนะ อุตส่าห์มาให้ทรายปลอบใจ ที่ไหนได้ ได้มาปลอบใจทรายซะงั้น
ขอบคุณนะทรายที่เข้าใจพี่ พี่มีความรักให้ทรายเสมอ พี่รักทรายแบบน้องไม่มากเกินไปกว่านี้เลย
รู้แล้วนะ ไม่ต้องย้ำมากก็ได้ พี่ดินอย่าคิดมากนะ แล้วทรายก็ขอโทษอีกครั้งด้วย ที่ทรายเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจให้พี่ไม่ได้เลยอะ ไว้รอให้ทรายดีขึ้นกว่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไร พี่อาจจะคิดมากไปหน่อย แต่อย่างที่ทรายว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พี่กลับแล้วนะ
พูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง